แฟนเขาส่งหลักฐานมาให้ผมก็เป็นรูปคู่กันมีถุงยางอนามัยครับทนายคนนี้ไปรับเขากลับบ้านแล้วก็มานอนอยู่ที่บ้านพ่อตาแม่ยาย
อุ้ย ฮะ
ร้องสภาทนายความคุณไปร้องเถอะครับมันทำให้เสื่อมเสียผิดจรรยาบรรณและผิดศีลธรรมโดยตรง
สามีคนนี้จดทะเบียนสมรสมา4 ปีแล้วค่ะ
สามีเป็นทหารอากาศ
ใช่ค่ะผู้หญิงคนนี้ก็เข้ามาทางแม่เขาสายบุญ
ผู้หญิงคนนี้บอกเธอเป็นสายบุญทำไมถึงใช้คำว่าสายบุญเพราะอะไร
สายบุญเพราะชอบทำบุญ
อุ้ยจัดงานกฐินผ้าป่าต่างๆนานา
ใช่ใช่ค่ะบริจาคน้ำเป็นแพ็คๆใช่
บุญหนัก สักใหญ่ แต่ไอ้ที่มันโป๊ะแตกมันอะไรอ่ะ
เขาโทรไลน์มาตอนนั้นยังไม่ประสีภาษาอัดอะไรไม่เป็น
ใครโทรไลน์มา
สามี
โทรมาบอกว่า
พี่แอบรักคุณน้ำคุณน้ำเป็นคนดีขยันทำมาหากินเขาดีกับแม่พี่เขาดีกับครอบครัวของพี่ทุกคนหนูรับได้ไหมถ้าเกิดพี่จะมีน้ำอีกคนพี่รักเขาจะให้เลิกกับเขาก็เลิกไม่ได้ให้เลิกกับหนูก็เลิกไม่ได้ก็เลยบอกว่าถ้าอยากมีเมียน้อยก็ต้องจ่ายเดือนละ30,000ถ้าไม่จ่ายหนูจะฟ้องร้องผู้หญิงคนนั้นแต่ถ้ารักกันมากอยากได้ทะเบียนหย่าอยากมาอยู่ด้วยกันหนูจะเซ็นให้พี่จ่ายมา6 ล้าน
6 ล้านจบเลยคิดว่าทางสามีเลิกลากับฝ่ายหญิงนี้ไปแล้วถูกไหมปรากฏคุณไปที่โคราช
จบ ใช่ค่ะ เข้าไปดูในห้อง
เข้าไปในบ้านพี่สาวแล้วแม่เขาตกใจไหม
ก็ตกใจนิดหน่อยค่ะก็ยังสวัสดีแต่พูดคุยกันไม่มีค่ะก็อึ้งไปนิดนึง
อุ้ยมาร้องอุ้ยมาอุ้ย ไม่มีนะ แล้วยังไงต่อ
ก็เลยเดินเข้าไปในห้องนอนค่ะ
นี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
กางเกงในคนอื่นที่ไม่ใช่กางเกงในของหนูค่ะด้วยความโมโหค่ะหนูก็เลยหยิบทิ้งปาทิ้งออกนอกบ้าน
คุณไปทั้งชุดครูเลยนะ
ก็วันนั้นครึ่งวันนะคะลาครึ่งวัน
แล้วผมเห็นคุณไปตัดอะไร
เสื้อผ้าชูค่ะ
แต่ไม่เจอตัวเป็นๆนะ
ไม่เจอสามีโทรมาคุยถามนู่นนี่นั่นแป๊บหนึ่งกลายเป็นเสียงผู้หญิงปากแจ๋วมากค่ะ
ก็ยอมรับมาสิคุณอันจอดนอกอ่ะมาเอาผัวพี่อ่ะ
ไม่เนี่ยหนูก็ยอมรับว่าหนูเอากับผัวพี่ผัวพี่
เออ
หนูค่ะ
ผัวพี่ก็รักพี่เขาก็บอกพี่ว่าเขารักพี่ก็ไม่ยอมหย่ากับพี่อ่ะทำไงอ่ะ
หนูอยากกินผัวพี่ไง
เชิญครับ
ถ้าน้ำอ่ะรักสามีพี่ อยากได้สามีพี่อยากเป็นเจ้าของเขาอยากได้ใบหย่าช่วยเขาจ่ายด้วย6 ล้าน
เห็นบอกผัวพี่แซบนักใช่ไหม
ผัวพี่แซ่บผัวพี่กินดีกินอร่อยของดีของอร่อยมันก็ต้องแพงอะค่ะน้องค่ะ
ตบมือสิครับนักเรียนรออะไรครับ นี่
แม่
เด็ดจริงๆ
ประมาณเมื่อ1 ปีก่อนรับปากว่าจะซื้อทองให้เขา
บาทหนึ่ง
1 บาทครับ1 บาท
ทำไมถึงซื้อให้เขาเพราะอะไร
ขอเป็นไอ้สินของมั่นนะครับเหมือนของมั่นนะครับของแทนใจด้วยครับเขาบอกว่า
ของมั่น
ถ้ารักก็ต้องมาแต่ง เงินสินสอดไอ้เงิน100,000ทองอีก4 บาทเขาก็เสนอมาอย่างนี้เราก็ต้องเก็บตังค์เนาะทำงานต้องเก็บตังค์เรื่อยๆ
แล้วหลังจากนั้นมันเหมือนฟ้าผ่าลงกลางหัวคุณเลยมันเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกเลิกเนี่ยแหละครับแล้วก็ได้มาทราบเรื่องในภายหลังว่าเขา ตั้งครรภ์กับผู้ชายคนอื่นนะครับ
คุณอยากได้เงินที่คุณฝากเอาไว้เพื่อที่จะแต่งงานกับเขาคืนถูกไหม
ครับ
เราได้บอกเขาไหม
ก็บอกแล้วครับบอกแล้วครับ
บอกว่ายังไง
บอกว่าผมต้องการไอ้เงินแล้วก็สร้อยคอทองคำคืนครับเพราะว่าเราเลิกกันแล้วเราไม่ได้เป็นแฟนเป็นอะไรกันแล้วตัดความสัมพันธ์กันไปแล้วครับ
เขาตอบเรามาว่ายังไง
ถ้ามีก็คืนถ้าไม่มีก็ไม่คืนครับ
ไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษแบบว่าเหมือนจะทำร้ายร่างกายแบบว่ามันจะมากระชากแขนกระชากเสื้อผ้าเราอะไรประมาณนี้ค่ะ
ทองที่ให้ไปเนี่ยถ้าเราให้เป็นลักษณะของมั่นเนี่ย ถ้าวันหนึ่งการสมรสมันไม่เกิดขึ้นเนื่องจากความผิดของหญิงเนี่ยนะฮะฝ่ายหญิงก็ต้องคืนของมั่นให้เราแล้วถ้าเกิดคุยกันได้ถ้ามันเป็นความอาญาเนี่ยแล้วมันมีข้อตกลงมีอะไรชัดเจนก็อาจจะให้เขาจ่ายเงินมาแล้วเราค่อยไปถอนคดีอาญาเขานะครับก็จะได้จบกันไป
ไม่กลับไปแล้วเนาะ
ไม่กลับความรู้สึกกับความคาดหวังในตัวของผู้หญิงคนนั้นอ่ะผมถูกทำลายไปหมดแล้วอะ แบบเราคาดหวังว่าจะได้มีครอบครัวจะได้อยู่ด้วยกันจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเงี้ยครับ แต่มันถูกทำลายพังเพราะว่าเขาไปท้องกับผู้ชายคนอื่น
ทำไมถึงเลิกกันน่ะ
ก็ทะเลาะกันอยู่กันไม่ได้เลิกกันมันมีปัญหาเขาแอบมีคนอื่นก็หนูก็ไม่เอาแล้วหนูก็เลิก
หลังจากเลิกกับมุ้ยเสร็จปุ๊บ
มาคบคนชื่อหนึ่งคุยมาสักพักได้ประมาณเดือนแล้วก็เพิ่งมาคบกันค่ะ
คบหากันนานไหม
คบมาได้เกือบ2 ปีค่ะ
พอหลังจากนั้นทำไมถึงเลิกกันหนึ่งครับ
หนูแอบมีคนอื่น
พอเสร็จแล้วปุ๊บคุณก็ไปคบกับดรีม
แล้วก็อยู่ดีๆก็มีคนชื่อมุ้ยเนี่ยกลับเข้ามา
คุณรู้ได้ไง
มุ้ยมันทำถ่ายรูปมาให้ดูอะคือมายั่วผมอะเฮ้ยมึงกูอยู่กับพึ่งนะอย่างงั้นอย่างงี้นะ
และคนที่ชื่อมุ้ยเขาน่าจะยังมีการหึงหวงอยู่แล้วทีนี้มุ้ยเขาวางอะไรไม่รู้ดังวางน่าจะเป็นวางแก้วเหล้าหรือขวดเหล้านี่แหละวางตึ๊บทีนี้เขาก็เดินสวนเข้าไปเลย
ตอนที่มันเดินเข้ามามันเอามือไขว้หลังมาด้วย
อ๋อไขว้หลังเหรอ
ก็คือน่าจะถือมีดถืออะไรมาแล้วพึ่งไปดึงออกผมก็ฟ้ามีดมาวางไว้ใต้หมอนแล้ว
แล้วก็ผลักเขาออกไปแล้วคนชื่อมุ้ยเขาบอกให้คนชื่อหนึ่งอ่ะเดินเข้ามาในห้อง
พอหนึ่งปีเข้ามาทำท่าจะต่อยผมแหละผมก็ชักขึ้นมาแล้วทำท่าจะแทงแต่ว่าพึ่งวิ่งเข้ามาดึงหนึ่งออกก่อนพอดึงหนึ่งออกไปปุ๊บไอ้มุ้ยมันก็วิ่งเข้ามาถือมีดเข้ามาส่วนเข้ามาผมแทงส่วนไปก่อนแทงเสร็จปุ๊บผมชักกลับมาแล้วจังหวะนั้นเหมือนแบบมีดอ่ะมันไปโดนสายไฟแล้วสายไฟมันขาดแล้วไฟช็อตไอ้มุ้ยทีนี้มันก็ขึ้นมาแทงหลังมั้งเพราะว่าแต่ว่ามีดหักก่อน
แล้วไอ้มุ้ยเป็นคนกระทืบเข้าไหน
ก็กระทืบกลางหลังแหละ
พึ่งโดนแทงมันโดนแทงได้ยังไงอ่ะ
ก็น่าจะจังหวะตอนที่ว่าไฟดับ
ตอนนั้นไฟดับแล้วพึ่งทำอะไรอยู่
ก็จะเข้าไปห้ามค่ะแต่มีดอะไม่รู้ของใครมันแทงเข้ามาไม่ไหวแล้วทีนี้หนูร้องแล้วก็หันหลังแล้วก็โดนแทงข้างหลัง2 ที
เห็นว่ามุ้ยกับหนึ่งโดนจับใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาเลยฮะ
ร่วมกันพยายามฆ่าร่วมกันทำร้ายร่างกายแล้วก็บุกรุกเคหสถาน
มาแล้ว
วิธีจบคือน้องต้องเลือกเอาเลยว่าจะอยู่กับใครจะคบคนไหนคนหนึ่งไปแล้วเอากันให้ขาดเพราะว่าอะไรเดี๋ยวจากคดีอะไรมาเขาพ้นโทษพ้นอะไรมาเนี่ยพี่ทำมาเยอะนะเรื่องพวกนี้ ออกมาแม่งแค้นกันอยู่นะ
จะไปกันต่อไหมหรือจะพอแค่นี้เพราะเห็นมีการไปประกาศในข่าวด้วยว่าจะเลิกทั้งหมดแล้วตกลงคือเลิกได้หรือไม่ได้เอาให้มันแน่
ไม่เลิกค่ะ
คือผมก็ไปคุยกันนอกรอบก็คือขอให้จบหยุดพฤติกรรมแบบนี้เพราะผมมีใบสมรสนะพี่ผมบอกว่าหยุดเลยนะเพราะตัวเองมีลูกแล้วเขาก็อธิบายครับว่าไม่ได้มีอะไรกันแล้วก็ฝั่งผู้ชายเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ติดต่อกับแฟนคุณแล้วนะแต่คนที่จะหนักสุดก็คือคนที่3
เป็นแฟนเก่าอีกไหม
เป็นเพื่อนร่วมงานที่แฟนเขาส่งหลักฐานมาให้ผมก็เป็นรูปคู่กันประมาณ 5-6 รูปแล้วก็มีรูปวิดีโอที่ภรรยาผมเนี่ยนำรถผมเนี่ยไปหาชู้คนที่4แล้วมันยังมีแชทที่แบบเนี่ยมีถุงยางอนามัยครับตอนนั้นเขาก็มาเคลียร์กันกับคนในครอบครัวเนี่ยพี่สาวพ่อตาแม่ยายคุยกันหมดเลยหลังจากนั้นประมาณช่วงเดือนธันวาภรรยาก็มีพฤติกรรมคล้ายเดิมเลยพีคที่สุดก็คือได้ยินเสียงโทรศัพท์นะครับคุยกันในห้องน้ำหลังจากนั้นก็มีพฤติกรรมก็คือเขากลับไปนอนที่บ้านแม่จู่ๆวันที่9เขาทักบอกว่าอยากจะขอหย่าผมก็ฮะทำไมเหตุผลอะไรอะไรเงี้ยลูกพูดให้ฟังลูกพูดอะไรเหมือนแบบว่าฉันไม่ชอบให้เธอมาคุกคามทางเพศลูกผมก็ตกใจลูกฮะฉันนี่นะมาคุกคามทางเพศลูกฉันอาบน้ำให้ลูกฉันตั้งแต่1
สี่ อุ้ย ฮะ
เดือนอะจนถึงอะ
เฮ้ย
ผมไม่หย่าให้นะลักษณะการหย่ามันฟังไม่ขึ้นพี่ถ้าอยากจะหย่าคือฟ้องหย่าภรรยาก็บอกว่าเดี๋ยวฟ้องหย่าเร็วๆนี้เลยคุยกันเสร็จได้ประมาณสักเดือนนึงเขาเหมือนไปเที่ยวกันที่ต่างประเทศปรากฏว่าทนายคนนี้ไปรับเขากลับบ้านแล้วก็มานอนอยู่ที่บ้านพ่อตาแม่ยาย
ฮะ
ความเป็นจริงอะค่ะ คนในครอบครัวหนูอะเขารู้ดีว่าหนูเอาลูกออกมาเพราะอะไร แล้วแห้งเขาก็รู้ดีนะคะ ว่าที่หนูเนี่ยเลิกกับเขาเพราะอะไร
พี่อยากรู้ว่าหนูมีทะเบียนสมรสอยู่ทำไมหนูถึงไปคบกับทนาย
ว่าหนูกับพี่ทนายเนี่ยไม่ได้คุยกันมาหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันมาก่อนหน้านั้นที่จะมารู้จักกับแห้งหรือว่ามาคุยกับแห้งเลยไม่มี แล้วหนูก็กล้าพูดเลยว่าหนูมาคบกับพี่ทนาย สิ่งเดียวที่หนูต้องการคือ อยากมีครอบครัวที่ดี
การร้องสภาทนายความคุณไปร้องเถอะครับ เพราะกรณีนี้มันถือว่ามันทำให้เสื่อมเสียผิดจรรยาบรรณและผิดศีลธรรมโดยตรง
พ่อกับแม่กังวลใจเพราะว่าทนายรู้จักคนใหญ่คนโตใช่ไหมคุณก็เลยกลัวกังวลใจ
เขาข่มขู่เหมือนจะเอาชีวิตผม
ผมด้วยแม่เขาด้วย
น้องเลิกแน่
เลิกแน่นอนครับ 100% จะมากราบมาก้มมาขอขมาผมก็ไม่เอา
คุณด่าเขามา4 ปีนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ด่าแบบเข้าไส้เลยค่ะพี่แบบโคตรเกลียดแบบเกลียดมากที่สุดเลยแบบไม่อยากเห็นไม่อยากอะไรแล้วก็สาปแช่งเขาไปด้วย
คุณเป็นผัวคนใหม่ของปัทมาใช่ไหม
ใช่ครับ
รักเขามาก
รักเขามากครับ
เลิกกันไหมเนี่ย
ไม่ได้เลิกครับ
ไม่ได้เลิกเลิกไหม
เลิกค่ะ
อุ้ยโอ้ย
ขอโทษอีกครั้งหนึ่งที่ว่าเข้าใจผิดว่าเฟซนั้นน่ะเป็นเฟซของคุณจริงๆคือเราไม่รู้
ไม่โกรธไม่โกรธไม่เป็นไรไม่เป็นไรเริ่มใหม่
ถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวันลือฟื้นมันปวดหัวใจนะเสียใจไหมเนี่ย
ก็นิดนึงครับ
คือทางฝั่งปัทมาเนี่ยถูกผู้ชายซึ่งมีการส่งข้อความมาหาแล้วอ้างว่าเป็นอาคมเนี่ยนะฮะให้เธอเองเนี่ยขออภัยนะครับคือกระทำอนาจารตัวเองอ่ะ
อ่า
แล้วก็เป็นคลิปลับอ่ะแล้วก็ส่งไปให้เขา โดยการอ้างว่าถ้าส่งมาให้แล้วจะเลิกยุ่งปรากฏพอส่งไปให้เสร็จปุ๊บมันเอาไปปล่อยเลยตอนนี้คุณคิดว่าเป็นใคร
เป็นเท่งค่ะ
ผัวปัจจุบันคุณ
ค่ะ
จะทำเพื่ออะไรพี่จะมีลูกด้วยกันทำไม
ไอ้เฟซที่มันชื่อว่าความรักที่ได้อยู่กับเธอเนี่ยมันเคยส่งข้อความมาหาเท่งไหม
เคยครับส่งมาว่าถ้าเกิดอยากให้เรื่องจบก็ให้โอนเงินไป
เท่าไหร่
5,000 ครับ
ขอดูหน่อยได้ไหม
แชทมันโดนลบไปแล้วครับ
แชทโดนลบไปแล้ว
ครับ
โดนลบแล้ว
แต่มันนานแล้วครับ
นานแล้วมีส่งมาอีกไหม
ก็ไม่มีครับไม่รู้มีใครลบครับ
ไม่รู้มีใครลบ
ครับผม
ลบจากโทรศัพท์คุณนะ
ใช่ครับ
จากข้อมูลที่เราได้มานะครับมันมีการล่อซื้อเขารู้ทันทีว่าเฟซนั้นอ่ะมันมาจากโทรศัพท์เครื่องไหนโทรศัพท์เนี้ยมันลงท้ายด้วยหมายเลขนี้ครับ6560เจ้าของเบอร์ชื่อว่าสุฤทธิ์พ่อคุณมา
เบอร์นี้เบอร์ผม
อ้าวเบอร์เราเหรอ
เบอร์คุณแต่เปิดในชื่อพ่อคุณใช่ไหม
ถ้าสมัครเด็ดใช่ครับ
พี่เตือนน้องก่อนถ้ายังเองเป็นผู้ร้ายปากแข็งโทษไม่มีลดแต่ถ้าเองสารภาพวันนี้ทำไปเพราะอะไรเนี่ยอาจจะเป็น
มันมีเหตุบรรเทา
เหตุบรรเทาให้เองเพราะเมื่อกี้ช่องแชทขึ้นชัดเลยแต่เผอิญพี่เข้าปุ๊บมันตัดมาชัดแชทหน้าเฟซเองปกติ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผมรู้แล้วว่าเท่งเป็นคนทำตั้งแต่แรกเลยปัทมาเมียทั้งคนเมียผมอ่ะคนที่ผมรักผมยังยกให้คุณได้ แล้วคุณยังจะเอาอะไรกับผมอีก ผมสงสารนะผมสงสารลูกคุณนะผมถึงไม่ฟ้องไม่อะไร